สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะซี่
สวัสดีครับผมโจรีบูทสกิดตูด
อ่ะ พี่มี่สกิตูด
อ๋อ
อ่า อ่ะวันนี้ก็จะมา cover เพลงพูดไม่คิด กับ
กับบีทบ็อก
บีบ็อกใช่ทำตามสัญญาที่ว่าเคยโพสเพลงขาดใจที่ว่าเกิน ยี่สิบสอง ไลค์ เออ ยี่สิบสอง ไลค์นานแสนนานแล้วอ่ะ โอเคนะ ฟังเลยฟังเลย
ครับผม
นะหนึ่งสองสาม แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้เพียงไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต หรือไม่ได้เปล่าก็ไม่ได้เปล่าเรียนรู้ถึงความเงียบเหงาเมื่อขาดเธอวันนี้ Oh baby baby มันเสียงหัวใจมันดังตะโกนเรียกหาเธอ ทุกครั้งที่เดินไปเจอที่เก่าที่เรานั้นคู่กัน ตัวฉันเองก็ไม่สนใจก็ว่าใจให้เธอห่างไกลไม่ต้องใยไม่ต้องมาวุ่นวายแต่ใจฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ ได้เพียงไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต ก็ไม่ได้เปล่าก็ไม่ได้เปล่าเรียนรู้ถึงความเงียบเหงาเมื่อขาดเธอวันนี้ Oh baby ฉันคิดถึง เธอ อ่ะก็อ่ะถ้า คลิปนี้คลิปนี้เกินเกินกี่ไลค์เดียว
มีเหรอ
พอแล้วไม่ต้องไล่แล้วมั้ง
เออ ถ้าคลิปนี้ยอดชมเกินสักสองสามร้อยจะมีคลิปเต้นของสกิดตูด คลิปเต้นอีกแล้วเหรอ
วันก่อนก็โพสต์ไปแล้วอ่ะ
เต้นตลอดอ่ะ
ถ้าเอาวิวพอป่ะ
วันก่อนใกล้กูโพสต์
จะมีคลิปเต้นจริงๆ จะมีคลิปเต้นจริงๆ โอเค โอเค บาย